วัดกลางน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ตรงโน้นค่ะ
ว้าว
ตรงไปเรื่อยๆจะอยู่ขวามือค่ะ
อ๋อตรงไป
ประมาณ1 กิโลนี่แหละค่ะ
จากนี้ไป1 กิโล
ค่ะ
ว้าวสวยไหมครับ
สวยค่ะสวย
แล้วเราจะไปได้อย่างไร
เอารถขึ้นไปก็ได้ค่ะ เดินไปก็ได้รถขึ้นไปเพราะมันไกล
พอไปถึงแล้วเข้าไปที่วัดได้อย่างไร
นั่งเรือไป
อ๋อแล้วเขาคิดอย่างไร
อันเพื่อนว่าคนละ50 บาทค่ะไปกลับ
โดยประมาณ50 บาท นี่เราอยู่หน้าโรงแรม PY เชียงราย เลขไมล์ 1,869.7 กิโล นะครับอุณหภูมิในรถเนี่ยระบุว่า 23 องศา แต่ข้างนอกรถเนี่ย19 องศาที่เชียงราย เรากำลังจะมุ่งหน้า กลับบ้านแต่จะผ่านที่ไหนบ้าง อย่างไร ตามสถานการณ์เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ จำวันที่ไม่ได้15เดือนไหม มกรา เราอยู่ที่กว๊านพะเยา นะครับสวนสมเด็จย่า ว้าวตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาแล้วราว20 กว่านาทีแล้ว นะครับ ด้านหลังเรานี่ก็จะเป็น กว๊านพะเยา เห็นไหมครับ ไปได้ขี้จุ เห็นไหมฮะสวยงามมากขับรถ ผ่านพะเยาหลายครั้งหลายครา แต่เราไม่เคยแวะ กว๊านพะเยา วันนี้ถือเป็นโอกาสดี เราได้มีโอกาส แวะกว๊านพะเยา สวยงามมาก นะครับดูนะฮะเงียบ นะครับ โทษนะครับ วัดกลางน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ตรงโน้นค่ะ
ว้าว
ตรงไปเรื่อยๆจะอยู่ขวามือค่ะ
อ๋อตรงไป
ประมาณ1 กิโลนี่แหละค่ะ
จากนี้ไป1 กิโล
ค่ะ
ว้าวสวยไหมครับ
สวยค่ะสวย
แล้วเราจะไปได้อย่างไร
เอารถขึ้นไปก็ได้ค่ะ เดินไปก็ได้รถขึ้นไปเพราะมันไกล
พอไปถึงแล้วเข้าไปที่วัดได้อย่างไร
นั่งเรือไป
อ๋อแล้วเขาคิดอย่างไร
อันเพื่อนว่าคนละ50 บาทค่ะไปกลับ
โดยประมาณ50 บาท ต่อคน
ต่อคน
อ๋อครับต้องรอนานหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
อันนี้มันก็เพื่อนเอา6 คนขึ้นไปค่ะ
อ๋อรอทีม
กลับ รอทีค่ะ
6 คนถึงจะเคลื่อนออกไป
ใช่ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
บริเวณนี้
สวยมากเลยเป็นลานพญานาคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวลานพญานาคนะครับจุดนี้ส่วนใหญ่เขามาเที่ยวเยี่ยมชมกันตรงไหนหรือบริเวณนี้แหละ
บริเวณนี้ค่ะ หน้าก็
พ่อขุนงำเมือง
พามาสักการะไหว้เพื่อนตรงนี้
โอ
แล้วก็มาขอพร
้พ่อขุนงามเมือง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนสมเด็จย่า 90 พรรษา นะครับ สวยงามมาก ดูนะฮะ นี่เขาก็ทำสวยอ่ะดูนะครับ ว้าวว้าวเลย แล้วก็ยามนี้เวลา 7:30 น.พระอาทิตย์เธอก็ขึ้นมามากโขแล้ว เราก็ออกจากเชียงราย นะครับตั้งแต่ราวๆสักตี 5กว่าจะเข้ามาถึงตัวเมืองพะเยาก็ ชั่วโมงกว่ามัน90 กว่ากิโล โดยประมาณนะครับมาจุดแรกก็ไม่ทราบว่าจะไปตรงไหน ก็ถามที่ Google นะ พี่ Google บอกว่าน่าจะมาเที่ยว <laughs> มาแอว ลานพญานาค นะครับบริเวณนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดแรก นะ ครั้งแรกที่เราเข้ามาโอ้ยมีชิงช้าด้วยนะ มีชิงช้าด้วย ดูเข้าท่าบรรยากาศดีมาก นะครับ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองเห็นไหมครับ โอ้ นะเมืองพะเยาเขาก็จัดดอกไม้สวยงามสวยงามเห็นไหมฮะถึงแม้จะเลยปีใหม่มาแล้วแต่ดอกไม้ก็ยังมีความสดสวย สวยงาม นะครับ ถนนสายดอกไม้งามริมกว๊านพะเยาว้าวว้าวว้าว เรามาแล้วนี่ โอ้สุดยอด นะนั่นงานประลัมพิธีคงจะเสร็จไปแล้วอ่ะ นะครับ เห็นไหมฮะสวยนี่ ว้าว นะแอวพะเยาม่วนใจ นะเรามาแอวพะเยาม่วนใจกัน เห็นไหมครับตรงนั้นนะน้ำท่วมถึงนะ ต้องทำไปแต่ว่า พญานาค เพรานี้ยังไม่พ้นน้ำนะครับ กว๊านพะเยา สัญลักษณ์ก็เป็นองค์พระธาตุเนาะ คงจะใช่อยู่ แต่พระธาตุอะไรเนาะ ตรงนี้ จอมแจ้งใช่บ่ อาจจะไม่ใช่ นะครับข้าพเจ้าก็เดิน ตรงนี้ก็เหมือนว่าสถานที่เขาเดินออกกำลังกายกันด้วย แล้วก็จัดลานดอกไม้ อะไรเนี่ย ไฮเดรนเยีย ใช่บ่ สวยมาก สวยสวย สวยงาม ว้าวว้าวพระอาทิตย์เริ่มเจิดจ้า พระอาทิตย์เริ่มเจิดจ้า นะครับ พ่อขุนงำเมืองนะครับแม่หญิงซ้อมรำหรือออกกำลังกาย ยามเช้า นะฮะ ที่ลานพ่อขุนงำเมือง อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง นะครับ สวยมาก ชอบจัง ดอกไม้สวยๆบรรยากาศดีๆอากาศเย็นๆสุดยอดสุดยอด นะครับ นะพาท่านชม บรรยากาศ ของกว๊านพะเยา บริเวณ ลานพญานาค นะครับ กว๊านพะเยาชาวพะเยายินดีต้อนรับ ประมาณนั้นนะครับ โอ้สวย ต้นไม้นี้ยังไม่ตายยังไม่ตาย เห็นไหมมีอยู่หน่อยนี่ <laughs> แล้วตัดแต่งซะ โขนเลยอ่ะ ทำไมชอบตัดแบบนี้ก็ไม่รู้ ก็ให้ร่มเงาสวยงามจะตาย ไม่เนาะ นี่ก็จัดเป็นสวนหย่อม ย่อยๆมี โขดหินนิดหน่อย จะสวย ดูนะครับ สวยทีเดียว นะฮะ นี่อีกมุมหนึ่ง นะของกว๊านพะเยา ดูเป็นสวนสวย สวยงามทีเดียว ดอกนั้นดอกอะไร ชอบจัง ทองกวาวหรือแคแสด สวยมาก ทองกวาวไหม สวย นั่นใบเล็กนะมีความต่างกันนะครับ ใบเล็กเล็กแต่อันนั้นใบใหญ่สังเกตบาขนาดใบต่างกัน นะฮะ ใบเล็กนี่น่าจะเป็นอะไร แคแสด ใบใหญ่น่าจะเป็น ทองกวาว หลวงพ่อทันใจ ศาลหลวงพ่อทันใจนะครับ ต้นใหญ่ น่าจะเป็นทองกวาว สีแสดสวยมาก ต้น นี้น่าจะเป็นแคแสด นะครับสวย เหมือนกัน แต่ใบเล็กเกลียว อันนั้นเขา ใบแผ่กว้างใบใหญ่ นะฮะ มีความต่างกันนิดหน่อยบริเวณนี้ก็เป็นสวนหย่อม พุทธรักษาเธอก็สวยนะ เห็นไหมฮะ ว้าว <coughs> น้องแคแสดสวยมาก ว้าว คงใช่เนาะ คงไม่ผิด พุทธรักษา ทองฟ้า ลักษณะกลีบดอกเธอเล็กนิดหนึ่งนะครับ ดูแล้วก็เหมือนกับ นกกำลัง บินนะ ดูให้ดีนะครับ สวยส่วนแค่แสนนะ ใบเล็กเรียวแต่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นะฮะ ดอกใหญ่มากเลย นะครับเราเดินชม มาถึงมุมต้นมะพร้าว นะฮะสวยทีเดียว ตรงนี้ก็เริ่มเป็น เขาจัดอะไรเนาะ โอ้นี่อีกต้นหนึ่ง นะทองกวาวใบใหญ่ นะครับเงียบสงบดี ว้าว นกเขา กุ๊กกรู กุ๊กลุก เนาะ เห็นไหมฮะ บรรยากาศร้านค้า นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแพป่าหรือแพอันใดเก่าแล้ว อันนี้พาท่านสำรวจเดินรอบริมอ่าวเล็กน้อย ริมกวานพะเยา อ่าวพะเยาพะเยา ว้าวว้าว อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรเนาะ ปักษาสวรรค์เหรอ ใช่เปล่าเนาะ อะไรอ่ะ นะชงโคใช่ไหมลีโถ สวยนะ นี่ก็สวย สวยงาม สวยงามโอ้โหมีปลาด้วยเหรอ ตรงนี้โอปลาตายอ่ะ ไม่ค่อยดีเลยตรงนี้ มีปลาตาย นั่นปลานิลนะ โอเคนะครับ สวย ดูสิ เธอจะไปไหนซะแล้วล่ะ เธอไปไหนเธอบินอยู่เนี่ยเธอจะไปไหน เธอบินอยู่เนี่ยเธอจะไปไหน โอ้โหตรงนี้ปลาฮุบเอาฮุบเอาเพราะมีคนเขา นะ ก็นานาจิตตัง นะฮะนานาจิตตัง นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศ ริมอ่าวเอ้ยโทษที <laughs> กวานพะเยา <laughs> เรา <laughs> ชอบอ่าว <laughs> ดูนะแต่ละมุมเนี่ยเรายังมาไม่ครบถ้วนนะครับ มีมุมสวยๆเยอะมาก อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง นะของกว๊านพะเยา ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งช่องสันต์สนคนชอบเที่ยวด้วยนะครับดอกเธอสวยมาก อะไรเนาะ อะไรเนาะ สวย สวย ป้ายชมพู นะครับคล้ายๆดอกหญ้าสวยมากเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคนะครับ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ นะช่องสันสนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นนะครับก็พยายามจะนำของสวยๆงามๆฮะบรรยากาศดีๆฝากท่านผู้ชม คอยติดตามรับชม ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นู่น แนวเขา ไม่รู้เขาอะไร เนี่ย ถนนธงชัยเหรอ ใช่เปล่าเนาะไกลๆอ่ะ คงไม่ใช่ดอยถนนหรอกนะ ถ้าเห็นนี้ขนาดนี้ก็โอเคเลยนะ <laughs> โอเคนะครับขอขอบพระคุณมากครับขอปิดคลิป กว๊านพะเยาณจุดนี้ นะครับ สวยงาม ชอบบรรยากาศอย่างเงี้ย สวยจริงๆนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da na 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 na. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 alright.